เราจะสังเกตเห็นอยู่ ใน ชนโทรศัพท์นะครับ เห็นเมืองเห็นสะพานข้ามน้ำโขงอย่างสวยงามเลยครับอันนี้เมื่อ2 ปีก่อนผมเคยนั่งรถผ่านมานะครับตรงบริเวณนี้นะครับ สะพานไทยลาวตรงนี้แหละนั่งรถไปแล้วก็มาคนเดียว ผมไปเที่ยวคนเดียวเลยนะครับสำหรับ สะพานไทยลาวนี้นะผมก็นั่งรถขับรถปิกอัพมาจอดไว้ที่ฝั่งหนองคายนะครับแล้วผมก็ตีตั๋วข้ามไปเลยนะครับสมัยก่อนแล้วผมก็นั่งรถมาลงตรงบขส.ตรงตรวจคนเข้าเมืองของฝั่งลาวนี่แหละนะครับ ตรวจคนเข้าเมืองฝั่งลาวนะครับ ครับผม ถือว่าสุดยอดครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิปวันนี้ จะเป็นไฟล์พิเศษนะครับผมจะเดินทางไปเวียงจันทร์ครับ เดินทางออกไปต่างประเทศครั้งแรกผมอยู่ที่สนามบินอุดรนะครับตอนนี้ ก็ทำเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ทำเอกสาร นี้จะเป็น แผนที่จะเป็นแมปของเราที่จะเดินทางจากสนามบินอุดรนะครับตรงด้านนี้ สนามบินอุดรแล้วก็จะ มุ่งไปทางเหนือก่อนนะครับ ไปที่สะพาน ไทยลาวนะครับตรงด้านนี้ก่อนแล้วก็ค่อย ไปที่เวียงจันทร์ตรงนี้เราอาจจะไปเวียงจันทร์อาจจะเป็นบินชม สถานที่สำคัญของเวียงจันทร์สักหน่อยไปทำธุระครับวันนี้นะครับ ไปทำธุระก็ทำเรื่อง พาสปอร์ตนะครับวันนี้ทำทั้งวันเลยครับทำพาสปอร์ตทำ เรื่องการ ใบประกันนะครับใบอนุญาต ใบประกันภัยแล้วก็อนุญาตต่างๆแล้วก็ทำเอกสารส่งเรียบร้อยพอเราไปถึงสนามบินที่เวียงจันทร์เราก็ยื่นเอกสารให้เขานะครับ แต่เราอาจจะไม่สามารถที่จะออกมาได้นะครับเพราะนั้นนะเราก็ต้องออกไปเสียค่า เกือบหลายพันเลยครับงานนี้ เสียค่าใช้เครื่องออกไปนะก็ เป็น private ส่วนตัวแล้วก็ประมาณ 3,000 ขึ้นถ้าเป็นรถปิกอัพก็1,000 เดียว แต่เป็นเครื่องบินก็ประมาณ 3,000 ขึ้นนะครับเสียตังค์ ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันเป็นช่วงนี้เขาเปิด ถึงแม้ว่าเราแต่ว่าเขาจะกักกันเราอยู่นะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเขาจะไม่ให้เราเพ่นพ่านนะเข้าไปได้อยู่แต่ว่าเราจะไปแค่พื้นที่กักกันเขานั้นแต่ว่าเราก็บอกว่าเราจะบิน ขอบินอนุญาต ชมคลิปชมวิวอะไรอย่างนี้ก็ได้อยู่นะครับแต่ว่า คนบรรทุกไป1ท่านนะครับอนุญาตให้เป็น2ท่านอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็พร้อมแล้วละที่จะทำการ take off เพราะว่าเสียเวลานานแล้วครับสำหรับทริปนี้ก็เป็นทริปพิเศษ หลังจากที่ผมไป วันก่อนนะครับไปบินโน่นเลยครับฝ่าพายุมาวันนี้พายุก็มานะครับแต่ว่าช่วงนี้นี่ ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับอากาศก็ดีขึ้นมาหน่อยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะทำเตรียมตัว take off เลยนะครับว่าโอเคไหม หลังจากที่เราบินขึ้นไปเราก็จะขึ้นไปมุ่งไปทางเหนือนะครับ เราจะมุ่งไปทางเหนือ สอบเครื่องก่อน โอเคนะครับไปนิดหนึ่ง Yoke นะครับโอเคไหม Yoke โอเคนะครับขึ้นลงได้อยู่ โอเค yoke ใช้ได้ครับ นะครับ Take off เลยครับ หลังจากที่เรา airborne แล้วก็เราก็จะทำการ heading ไปที่ north นะครับไปทางทิศเหนือนั่นเอง ตรงไปทางทิศเหนือนะครับ เครื่องลอยตัวแล้ว ก็มุ่งหน้าไปที่สะพานมิตรภาพไทยลาวก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ พันฟิตนะครับ โอเคครับ ก็สวยงามนะครับ
Cessna Tango November Alpha, continue for north departure. I will contact you next when you leave my airspace.
เดี๋ยว flap up นะครับโอเค โอ้รับสัญญาณเวียงจันทร์ได้แล้วครับตอนนี้ เรารับสัญญาณเวียงจันทร์ได้แล้วนะครับ flap up แล้ว อันนี้ก็จะเป็นเมืองอุดรครับตอนนี้ ครับเป็นอุดร เราก็จะมุ่งหน้าไปทางด้านเหนือนะครับคือด้านนี้นะครับ ทิศเหนือของเรานะครับ
Cessna Tango November Alpha, did you hear my last transmission?
นี่ก็จะเป็นเมืองอุดรนะครับก็โอเคนะครับสภาพสวยงาม ก็โอ้ยังมี ปลาปลายอยู่นะครับตรงด้านบริเวณนั้นก็มี สวยงามสวยงามครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือนะครับทางทิศเหนือก็ ไปตามเส้นทางหนองคายนะครับตอนนี้นะครับ จะไปอุดรหนองคายเส้นนี้นะครับ เป็นทิศทางของอุดรหนองคาย แล้วก็ไปตามเส้นทางนี้นะครับ จะสังเกตเห็นถนนด้านนี้นะครับตรงเส้นนี้แหละจะเป็นเส้นอุดรหนองคายนะครับเส้นนี้นะครับ ซึ่งเราจะไปที่สะพานไทยมิตรภาพก่อน สะพานมิตรภาพไทยลาวก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ความสูงผมอยู่ที่ประมาณ 4,000 ฟิต ผมก็จะ maintain ไว้สัก 3,500 นะครับ ตอนนี้นะครับออกไปทาง north ก็ น่าจะประมาณเลขคู่นะครับ 2,000 ฟีต 2,500 3,500 อะไรอย่างนี้นะครับ สระน้ำตรงนี้สวยงามมากเลยครับ สระน้ำไม่รู้ว่าเป็นสระของ เขตไหนนะครับแต่ว่านี่ออกมาจากนอกเมืองอุดรนั่นแหละจะเข้าเส้นหนองคายแล้วครับตอนนี้นะครับ นะครับก็มีสระน้ำมีเมืองอะไรก็ สวยงามอยู่นะครับ สังเกตเห็นถนนด้านหน้าเส้นนี้แหละครับเป็นถนนอุดรหนองคายด้านหน้านะครับ จะเป็นถนนอุดรหนองคายอยู่นะครับ แล้วก็จะมุ่งหน้าไปตามถนนเส้นนี้แหละ ที่ความสูงประมาณ 4,000 ฟิตนะครับ ผมใช้ความสูงประมาณ 4,000 ฟิต ด้านหน้าเราก็จะเป็นแม่น้ำโขงแล้วนะครับเห็นแล้วครับเราจะข้ามไปแล้ว แล้วก็หลังจากเข้าแม่น้ำโขงแล้วเราก็จะไปทาง เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายไปประมาณ200ประมาณ280 องศานะครับ290 องศา ทางด้านซ้ายมือนะครับ นี่เราก็ เข้ามาดูบริเวณน้ำโขงนี่ก่อนนะครับ จุดชมวิวน้ำโขงก่อน อันนี้ก็เป็นน้ำโขงนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งของประเทศไทยตรง น้ำโขงฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งของสปป.ลาวนะครับซึ่งเราก็ทำพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ สามารถข้ามไปได้นะครับ มีเกาะกลางด้วยนะครับตรงด้านนี้มีเกาะกลางอยู่ด้วยด้านนี้มีเกาะกลางครับ น้ำโขงก็ถือว่าขึ้นอยู่แต่ว่าขึ้นไม่มากนะครับ สำหรับน้ำโขงก็ถือว่าขึ้นอยู่ สวยงามดีครับ สวยงามอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าเราก็จะเป็นจังหวัดหนองคายจะเห็นตึกรามบ้านช่องอยู่นะครับ มีตึกมีอะไรอยู่นะครับแล้วก็ สะพานเราก็จะมองเห็นสะพาน ตรงด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งของ ตรวจคนเข้าเมืองอยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้เป็นฝั่งในเมืองอยู่ด้านนี้นะครับฝั่งในเมืองก็แถว ด้านโน้นก็จะมี อะไรนะเจดีกลางน้ำตรงด้านนี้นะครับมีเจดีกลางน้ำอยู่ตรงบริเวณด้านนี้อยู่ นะครับในส่วนของเจดีกลางน้ำตรงด้านนี้เราก็จะมองเห็นสะพาน นะครับสะพาน ไทยลาวมิตรภาพตรงด้านนี้นะครับเส้นนี้นะครับ เราก็จะมองเห็นสะพานไทยลาวมิตรภาพอยู่ ตรงด้านนั้นก็จะเป็นวัดนะครับเป็นวัดเป็นอะไรไปนะครับ อันนี้คือในส่วนของจังหวัดหนองคายนะครับอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานเล็กๆอยู่ตรงด้านนี้นะครับสะพานไทยลาว เราก็จะมองเห็นอยู่ตรงนั้นก็จะเป็นท่าทราย เป็นริมน้ำโขงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆตลาดที่เขาขายของกันอยู่บริเวณนี้นะครับริมโขง ตรงด้านนี้ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวอยู่ตรงด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับสะพานเล็กๆนะครับมันก็มีถนนเข้าไป แล้วก็มีถนนเข้าไป เราก็จะมองเห็น นี่เราก็ ผมอยู่ที่ประมาณ 2,500 ฟีตนะครับตอนนี้ เราข้ามไปที่ ลาวแล้วนะครับเห็นไหมครับสะพานอยู่ด้านนี้นะครับสะพาน เราจะสังเกตเห็นอยู่ ใน รถชนโทรศัพท์นะครับ เห็นในเมืองเห็นสะพานข้ามน้ำโขงอย่างสวยงามเลยครับอันนี้เมื่อ2 ปีก่อนผมเคยนั่งรถผ่านมานะครับตรงบริเวณนี้นะครับ สะพานไทยลาวตรงนี้แหละนั่งรถไปแล้วก็มาคนเดียว ผมไปเที่ยวคนเดียวเลยนะครับสำหรับ สะพานไทยลาวนี้นะผมก็นั่งรถขับรถปิกอัพมาจอดไว้ที่ฝั่งหนองคายนะครับแล้วผมก็ตีตั๋วข้ามไปเลยนะครับสมัยก่อนแล้วผมก็นั่งรถมาลงตรงบขส.ตรงตรวจคนเข้าเมืองของฝั่งลาวนี่แหละนะครับ ตรวจคนเข้าเมืองฝั่งลาวนะครับ ครับผม ถือว่าสุดยอดครับ นี่เราก็อยู่ในเขตของลาวแล้วล่ะเพราะว่าเราทำพาสปอร์ตแล้วไม่มีปัญหาแล้วครับ พาสปอร์ตเราก็ทำแล้วอนุญาต ข้ามประเทศก็ทำแล้วล่ะเสียค่าเครื่องแล้ว <laughs> ไม่มีปัญหาครับโอ้ ตรงด้านนู้นของลาวมีอะไรกลมๆมีแม่น้ำอยู่ครับตรงด้านนู้นครับ สวยงามอยู่นะครับของลาว อันนี้ก็ประมาณ 4-5 โมงนะครับตอนนี้นะ 4-5 โมงแล้วนะครับ ก็เห็นสนามบินแล้วนะครับ สนามบินเวียงจันทร์เห็นแล้ว สนามบินเวียงจันทร์อยู่ด้านหน้าเราจะบินผ่านไปรอบหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อชมดูบรรยากาศของแม่น้ำโขง สองฝั่งไทยลาวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเวียงจันทร์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งไทยนะครับ ตรงนี้ทรายแถวนี้ก็จะถูกกัดเซาะนะครับเพราะว่ามันเป็นแถบลุ่มน้ำ จะถูกกัดเซาะนะครับตรงด้านนี้ เราเห็นสนามบินเวียงจันทร์แล้วครับเราเห็นสนามบินแล้ว เราจะ บินดูบรรยากาศก่อนนะครับ เป็นบรรยากาศของฝั่งไทยนะครับด้านนี้นะครับ เราบินอยู่กึ่งกลางน้ำโขงเลยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของฝั่งไทย ครับสระอะไรผมก็ไม่รู้หรอกครับแต่อยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งไทย ลมแรงนะครับช่วงนี้ แล้วก็บินเลียบแม่น้ำโขงลงไปเรื่อยๆเพื่อที่จะทำการ landing นะครับ ก็บิน เลียบแม่น้ำโขงลงไปเรื่อยๆเห็นสนามแล้วครับ เป็นสนามบินแล้ว อยู่ด้านซ้ายมือของเราเองครับสนาม พยายามบินให้นิ่งนะครับเพราะว่าไม่ได้บินหลายวันแล้วก็ รู้สึก สะบัดครับ รู้สึกว่าผมจะบินสะบัดช่วงนี้นะครับ ที่ 1,500 feet 4 nautical mile นะครับ 4.6 nautical mile ยังไม่ใช่ final นะครับตอนนี้ จะ maintain ที่ 1,000 feet ครับ 3.7 nautical mile นะครับ ห่างจากสนามบิน VOR ประมาณ 3.7 ลดระดับลงมาแล้วครับ flap ครับ flap landing นะครับ เตรียม flap landing แต่เลี้ยวยากหน่อยนะครับเพราะว่า flap landing นะครับ สนามบินเวียงจันทร์ครับ นี่จะเป็นสนามบินเวียงจันทร์ สนามบินวัดเตสนามบินวัดเตนะครับ ก็ผมดึงความเร็วไว้ที่60ผมใช้กล้องถ่ายเป็นระบบ 4K เลยนะครับ ให้มันละเอียดหน่อยครับภาพเลนผมอาจจะกระตุกหน่อยนะครับ เพราะว่าผมใช้กล้องโทรศัพท์ ถ่ายเป็นระบบ 4K เลย นิ่ง นะครับ เฉียดตึกไปเลยนะครับเฉียดตึกไปเลย เพราะว่า full flap มันจะหนืดนะครับจะเลี้ยวยาก นะครับ full flap มันจะเลี้ยวยาก เลี้ยวยากนะครับ เลี้ยงยากหน่อย เลี้ยงนะครับเลี้ยงเครื่องไว้ เอียงเครื่องไว้ แง้มหน้าไว้ heading นะครับ สนามบินวัดเตเวียงจันทร์ โอเคครับมาเรียบร้อย